สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับก็เริ่มใจทำเป็นเมนูแกงมะละกอใส่ไก่นะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นชิ้นส่วนน่องเนาะ มะละกอ สับแล้วก็ฝานเป็นชิ้นบางๆอย่างนี้นะครับใบกะเพราพริกแกงเผ็ดเกลือสินเธาว์นะครับผงปรุงรสน้ำปลาโอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันนะครับ น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ใช้ไฟอ่อน ผัดเครื่องแกงให้หอม เมนูนี้ก็เป็นเมนูบ้านๆนะครับ ใครยังไม่เคยทานแนะนำให้ลองทำทานดูนะครับ ทานคู่กับไข่เจียวหรือจะทานคู่กับปลาเค็มก็อร่อยนะครับ พอเครื่องแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมเราก็จะตามด้วยเนื้อไก่นะครับ ผมจะเดาะน้ำปลาลงไปในขั้นตอนนี้เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เนื้อไก่เรามีรสชาติแล้วก็ความหอม มะละกอครับ ผัดให้เข้ากันแล้วก็จะเติมน้ำเปล่าเลยนะครับ สีสันสวยมาก เนื้อไก่ เริ่มสุกแล้วครับ มาชิมรสชาติ ผมจะปรุงรสนะครับ ด้วยเกลือ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ใครจะใส่เป็นผงนัวก็ได้นะครับ รสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรา เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูแกงมะละกอใส่ไก่ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ เมนูกับข้าวง่ายๆบ้านๆ แต่รับรองอร่อยถูกใจแน่นอน คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ TeawtamjaiDotcom ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ